สถานประกอบการ SMEs ปลื้มรัฐจ่ายงวดแรกร่วม สองแสน ราย ยอดเงินกว่า แปดพัน ล้านบาท รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยืนยันโครงการ SMEs รุ่ง จ้างงานคนไทยเพิ่มแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพัน ราย ด้านกกจ.ชวนนายจ้างสถานประกอบการที่พลาดร่วมโครงการรอบแรกลงทะเบียนรอบสอง ก่อนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า โครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SMEs โดยกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน มีกำหนดจ่ายเงินอุดหนุนงวดแรกในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งกรมการจัดหางานได้จ่ายเงินอุดหนุนแก่นายจ้างสถานประกอบการจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ราย ที่มีลูกจ้างสัญชาติไทย สองล้านแปดแสนสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน เป็นยอดเงินอุดหนุนทั้งสิ้น แปดพันสี่ร้อยสิบ ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซึ่งหากนายจ้างรักษาระดับการจ้างงานไม่ต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบห้าในระหว่างเข้าร่วมโครงการ จะได้รับเงินอุดหนุนในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น สาม เดือน ช่วงระยะเวลาจากเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมเป็นเวลา หนึ่ง เดือน มีการจ้างงานคนไทยเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าสิบ คน แบ่งเป็นกิจการขนาดเล็ก ลูกจ้าง หนึ่งถึงห้าสิบ คน จ้างงานลูกจ้างสัญชาติไทยเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด คน และกิจการขนาดกลาง ลูกจ้าง ห้าสิบเอ็ดถึงสองร้อย คน จ้างงานลูกจ้างสัญชาติไทยเพิ่มขึ้น สามพันแปดร้อยสามสิบเก้า คน
สถานประกอบการต่างๆ เขาอยู่ในระบบ SMEs ซึ่งรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้เยียวยา SMEs เป็นโครงการเงินกู้ที่ให้กระทรวงแรงงานได้เสนอไปแล้ว โดยจ่ายให้ SMEs ซึ่งมีลูกจ้างคนไทย สามพัน บาทต่อหนึ่งหัว เช่น จะมีลูกน้อง ห้าสิบ คนหรือ ร้อย คนก็ได้ครับ หนึ่งร้อย คนก็จะได้ สามแสน บาทต่อเดือน สาม เดือนก็ เก้าแสน ในส่วนนี้คือจ่ายให้นายจ้างเพื่อพยุงกิจการ สาม เดือน เป็นการรักษาการจ้างงานแล้วก็การช่วยเหลือฟิกคอร์สของผู้ประกอบการ SMEs กลุ่มแรงงานลูกจ้างในมาตรา สามสิบสาม ในระบบการสังคม ดูแลการเยียวยาช่วยเหลือเหตุสุดวิสัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เด้งที่สองก็คือเราจะเยียวยากลุ่มมาตรา สามสิบสาม ลูกจ้างเหล่านี้อีก ห้าพัน บาท เจ็ดพันห้าร้อย บวก ห้าพัน ก็เป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ซึ่งหากนายจ้างมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นจากยอดการจ้างงานณวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มตามจำนวนการจ้างงานจริง ไม่เกินร้อยละห้าของจำนวนลูกจ้างสัญชาติไทยทั้งหมดที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการ โดยให้สิทธิ์ลูกจ้างหนึ่งรายต่อหนึ่งนายจ้าง หากใครลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการก่อนจะได้รับสิทธิ์ก่อน จนครบตามจำนวน สอง เดือน เดือนละไม่เกิน สองแสนหนึ่งห นึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ทั้งนี้นายจ้างจะต้องนำส่งข้อมูลเงินสมทบผ่านระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคม ภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจ่ายค่าจ้างไม่ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของแต่ละจังหวัดตามประกาศคณะกรรมการค่าจ้าง ซึ่งจะมีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาล สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดในช่วงที่ผ่านมา ธุรกิจ SMEs ได้รับผลกระทบอย่างมาก จำเป็นต้องช่วยเหลือประคับประคอง เพื่อให้ธุรกิจ SMEs กลับมาแข็งแรงประสบผลสำเร็จ ดังในอดีตที่ก่อนมีโรคโควิด ซึ่งโครงการ SMEs ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ด้านนายไพโรจน์ โชติกเสถียร อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่าสำหรับนายจ้างภาคเอกชนที่อยู่ในระบบประกันสังคม ที่มีลูกจ้างรวมทุกสาขาไม่เกิน สองร้อย คน ณ วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในระยะแรก ขณะนี้กรมการจัดหางานยังเปิดให้นายจ้างสถานประกอบการ ลงทะเบียนร่วมโครงการระยะที่ สอง ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ส่งเสริมการจ้างงาน SMEs ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับนายจ้างที่ลงทะเบียนในรอบที่ สอง จะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลในอัตรา สามพัน บาท เป็นระยะเวลา สอง เดือน คือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีเงื่อนไขการจ่ายเงินอุดหนุนเช่นเดียวกับนายจ้างที่ลงทะเบียนรอบแรกในกรณีที่นายจ้างไม่สามารถลงทะเบียนร่วมโครงการผ่านระบบด้วยตนเอง สามารถนำเอกสารที่ประกอบด้วย หนังสือมอบอำนาจติดอากรสแตมป์ สามสิบ บาท สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจ สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคาร กรณีบัญชีกระแสรายวัน ให้ใช้สมุดหน้าเช็คที่มีชื่อนายจ้างและเลขบัญชี และสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล หรือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนายจ้างบุคคลธรรมดา ติดต่อที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ หรือหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมให้ติดต่อได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน หนึ่งหกเก้าสี่